ตอน Amanojaku ปีศาจขวางโลก ในปัจจุบันได้มีโรคชนิดหนึ่งจะทำให้ท่านเปลี่ยนจากอีกคนให้กลายเป็นอีกคนได้ในทันที ซึ่งในปัจจุบันโรคนั้นได้เรียกว่าโรคไบโพลาร์ แต่เชื่อไหมว่าสมัยก่อนก็ได้มีความเชื่อที่มีลักษณะคล้ายๆกันกับโรคนี้ ซึ่งจะทำให้บุคคลนั้นเปลี่ยนไปเป็นคนละคนโดยปีศาจตัวหนึ่งที่เชื่อว่าได้มาเข้าสิงอยู่ในตัวบุคคลนั้นให้เปลี่ยนไปกับปีศาจ มีคนคนหนึ่งแต่ก่อนนิสัยดีอ่อนหวาน แต่แล้วจู่ๆวันหนึ่งก็เปลี่ยนไปยังกันหน้ามือเป็นหลังมือ ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าคนคนนั้นถูก Amanojaku เข้าสิง ปีศาจตัวเล็กๆนี้มีนิสัยขวางโลกอย่างรุนแรง ใครว่าซ้ายข้าจะไปขวา ใครว่าขวาข้าจะไปซ้าย ใครว่าสีดำข้าจะว่าสีขาว ปีศาจตนนี้มีแต่จะเปลี่ยนคนดีให้เป็นคนเลว แต่ที่เป็นคนเลวให้เป็นคนดีนั้นยังไม่ปรากฏ แต่นิสัยจริงๆของ Amanojaku นั้นพูดได้ว่าทำสิ่งตรงข้ามกับสิ่งที่ตัวเองต้องการ เพราะตัวเองจะพูดได้แต่สิ่งตรงข้ามเช่น สวยกลายเป็นไม่สวย ชอบมากกลายเป็นเกลียดมาก ทำให้คนอื่นๆเข้าใจมันผิดสักหน่อย แล้วยังสามารถอ่านจิตใจของคนได้อีก บางครั้ง Amanojaku ได้รับสมญานามว่าปีศาจเด็กดื้อนั่นเอง Amanojaku มีความหมายของชื่อที่น่าหวาดกลัวว่าวิญญาณชั่วร้ายจากสวรรค์ มันเป็นสัตว์ประหลาดที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายที่ปรากฏมาอย่างยาวนานตั้งแต่ก่อนจะมีการบันทึกประวัติศาสตร์ของประเทศญี่ปุ่นเสียอีก เจ้า Amanojaku ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของโอนิหรือยักษ์ ที่ชื่นชอบการทำเรื่องราวอันชั่วร้าย โดยเฉพาะการยั่วยุให้มนุษย์ตอบสนองความปรารถนาอันชั่วร้าย ที่ฝังลึกอยู่ในใจแล้วแสดงความต้องการที่แท้จริงในด้านมืดออกมา ทุกสถานที่ที่มันเดินทางผ่านจะถูกแพร่กระจายมลพิษทางวิญญาณ ทำให้ผู้คนเกิดความบ้าคลั่งและจมอยู่กับความมืดของจิตใจ ทำให้ Amanojaku เป็นหนึ่งในภูตผีที่มีอันตรายเป็นอย่างมากเลยทีเดียว Amanojaku ถือกำเนิดมาจากเทพนิยายโบราณ แต่อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าต้นกำเนิดที่แท้จริงของมันนั้นยังเต็มไปด้วยปริศนา แต่เชื่อกันว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกต่อยอดพัฒนามาจากเทพของศาสนาชินโตผู้ชั่วร้ายที่มีนามว่า อามาโนะซาโกะ อามาโนะซากุเมะ และอามาโนะวากาชิโกะ เชื่อว่ามันถือกำเนิดมาจากเทพทั้ง3องค์ องค์ใดองค์หนึ่ง หรืออาจถือกำเนิดมาจากเทพเหล่านี้ทั้งหมดเลย ตำนานเกี่ยวกับ Amanojaku ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือเรื่องราวของอูริโกฮิเมะ Amanojaku เป็นปีศาจที่เคยปรากฏตัวในเรื่องเจ้าหญิงแตงโม ซึ่งเป็นเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในผลแตงโม แล้วถูกสองตายายพบเข้า จึงนำมาเลี้ยงดูเป็นลูก แต่แล้ววันหนึ่ง เธอก็ได้พบกับเจ้าปีศาจตนนี้เข้า และด้วยความไร้เดียงสา เธอจึงยอมให้มันสิงร่างของตนเอง เป็นเหตุให้เจ้าปีศาจตัวร้ายกลืนกินจิตวิญญาณของเธอไปจนหมดสิ้น และวันดีคืนดี มันก็จะจำแลงร่างเป็นเด็กสาวคนนี้ออกมาปรากฏให้ชาวบ้านเห็น คนญี่ปุ่นจึงมีความเชื่อว่า คนดีๆ ที่มีนิสัยอ่อนหวานเรียบร้อย แต่แล้วอยู่ๆก็เปลี่ยนไป ราวกับหน้ามือเป็นหลังมือ โดยไม่มีสาเหตุ จะถูก Amanojaku เข้าสิง และกลืนกินจิตวิญญาณไป เหมือนกับเจ้าหญิงแตงโม Amanojaku เป็นภูตผีที่ปรากฏตัวให้เห็นในภาพวาดทางพระพุทธศาสนาของประเทศญี่ปุ่น ในฐานะของความชั่วร้ายที่พ่ายแพ้ให้กับความชอบธรรม ส่วนใหญ่แล้วมักจะถูกปราบโดยราชาสวรรค์ทั้งสี่ และนี่ก็คือเรื่องราวของ Amanojaku อ้าว ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Amanojaku หรือผีขวางโลก ส่วน EP หน้าจะเป็นตัวอะไรโปรดติดตามได้เลยผ่านทางช่องดรากุนิวสุเกะและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ส่วน EP นี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบาย